ผมยังจำวันนั้นได้ดี วันที่สนเพื่อนสนิทที่รู้จักและคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กๆตัดสินใจบวชแบบกระทันหัน ในตอนนั้นไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริง ทุกอย่างดูรีบเร่งไปหมด มีแค่เพื่อนสนิทไม่กี่คนที่มาร่วมงาน ตอนนั้นผมสังเกตเห็นความผิดปกติในท่าทางและแววตาของสน แต่ก็คิดว่าคงเป็นแค่ความประหม่า ถ้าผมรู้ว่านั่นเป็นสัญญาณของเรื่องเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมคงพยายามช่วยเพื่อนให้มากกว่านี้ เอ้ย5 ปีแล้วสินะสน แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในอีก3 วันถัดมา กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอ เรื่องราวที่พิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งความรักที่ผิดทางอาจนำพาไปสู่ความเศร้าที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฮัลโหล เก่งครับ
เก่ง อาตมาเอง โยมเพื่อนยังไม่นอนใช่ไหม ขอโทษที่โทรมาดึก
ไม่เป็นไรครับ มีอะไรหรือเปล่าพระคุณเจ้า
อาตมาทนไม่ไหวแล้ว โยมช่วยอาตมาได้ไหม มาที่วัด ช่วยอาตมาได้ใช่ไหม
น้ำเสียงของพระสนฟังดูผิดปกติ ความกลัวและความสิ้นหวังแฝงอยู่ในทุกคำพูด ผมรู้สึกได้ว่าเพื่อนของผมกำลังเผชิญกับบางสิ่งที่น่ากลัวมาก
มันตามมาถึงในวัด อาตมาคิดว่าการบวชจะช่วยอาตมาได้ แต่มันยังตามมา
ใครตามมาครับ พระสนหมายถึงใคร
ฟ้า วิญญาณของฟ้า
ชื่อของฟ้าทำให้ผมสะดุ้งพร้อมกับขนลุก ผมจำได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สนเคยคบหามา แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอเสียชีวิตแล้ว และยิ่งไม่เคยคิดว่าการจากไปของเธอจะเกี่ยวข้องกับการบวชกระทันหันของพระสน ความทรงจำเกี่ยวกับฟ้าค่อยๆหวนกลับมา เธอเป็นนักศึกษาคณะอักษรศาสตร์ สวย ฉลาด และมีเสน่ห์ที่ใครๆก็หลงรัก สนเคยบอกว่ามันโชคดีที่สุดที่ได้คบกับฟ้า แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบลงอย่างไม่มีใครคาดคิด เมื่อฟ้าขอเลิกกับสนแบบกระทันหัน ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริง และหลังจากนั้นไม่นาน สนก็ตัดสินใจบวช แต่สิ่งที่ผมกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ ทำให้ผมต้องทบทวนทุกอย่างที่เคยรู้มาใหม่หมด
ปาดเธอทำของใส่ตัวเอง ทำคุณไสยเพื่อผูกตัวเองไว้กับอาตมา แล้วเธอก็
สายลมเย็นพัดผ่านผิวกาย แต่ความหนาวที่รู้สึกกลับมาจากข้างใน เรื่องราวที่พระสนกำลังเล่า มันช่างน่าเหลือเชื่อสำหรับผม แต่น้ำเสียงของพระสนบ่งบอกถึงความหวาดกลัวที่แท้จริง
ตอนแรกอาตมาก็ไม่เชื่อหรอก แต่ตอนนี้ทุกคืนเธอมายืนจ้องอาตมาที่หน้าต่างกุฏิ บางทีก็ได้ยินเสียงร้องไห้ อาตมาทนไม่ไหวแล้วโยมเพื่อน
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ พระสน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะรีบไปหาพระสนที่วัดนะครับ ผมพยายามปลอบเพื่อน แต่ในใจกลับรู้สึกหวั่น ความกลัวของพระสนมันฟังดูจริงจังเกินกว่าจะเป็นแค่การคิดไปเอง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของประสบการณ์หลอนๆทั้งหมดที่ผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ วันต่อมาผมออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเพื่อที่จะไปถึงวัดให้ทันช่วงเวลาก่อนจะสาย และผมก็มาถึงตามเวลาที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ ทันทีที่ลงจากรถผมก็รีบไปที่กุฏิของพระสน ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกุฏิอื่นๆใต้ต้นโพใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุม แม้จะเป็นเวลากลางวันแต่บรรยากาศรอบกุฏิกลับให้ความรู้สึกหม่นหมอง เสียงใบโพไหวในสายลม ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบ ผมรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของพระสนตั้งแต่แรกเห็น พระสนในผ้าเหลืองตรงหน้าไม่เหลือเขาของสนเพื่อนสนิทที่ผมเคยรู้จัก พระสนไม่สบายหรือเปล่าครับดูผอมลงมากเลย
อาตมานอนไม่ค่อยได้ มันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่อาตมาจะบวชซะอีก จนบวชอยู่ในร่มผ้าเหลือง ตอนนี้มันยิ่งหนักมากขึ้น ตอนแรกก็มาแค่เงาดำๆ เหมือนเห็นแวบไปมาหางตา แต่ตอนนี้
ผมสังเกตเห็นสายตาของพระสนที่มองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง เหมือนกำลังมองหาบางสิ่งที่ผมมองไม่เห็น เหงื่อออกซึมที่หน้าผากของพระสนทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อน มือที่กำผ้าเหลืองแน่นก็สั่นเทาไม่หยุด
ตอนแรกมันแค่ยืนตรงนั้น แต่ทุกวันมันเข้ามาใกล้ขึ้น บางทีก็มายืนข้างที่นอน อาตมาเห็นชัดเลยว่าเป็นฟ้า แต่ไม่ใช่ฟ้าที่อาตมารู้จัก ใบหน้าของเธอมัน
จู่ๆพระสนก็หยุดพูด ดวงตาเบิกกว้าง จ้องไปที่มุมมืดของกุฏิ ผมรู้สึกถึงอากาศที่เย็นลงกระทันหัน จนขนลุกไปทั้งตัว แม้จะเป็นเวลากลางวัน แต่ความมืดในกุฏิกลับทำให้รู้สึกอึดอัด เหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองพวกเราอยู่ พระสน ออกไปคุยที่ศาลาหรือในโบสถ์กันดีไหมครับ ผมเริ่มเข้าใจความหวาดกลัวของพระสนมากขึ้น บางสิ่งบางอย่างในกุฏิหลังนี้มันผิดปกติจริงๆ ความรู้สึกหนักอึ้งจนแน่นอก ทำให้ผมแทบหายใจไม่ออก แม้แสงแดดภายนอกจะสว่างจ้า แต่ภายในกุฏิกลับมืดสลัว ชวนให้หวาดผวา และในความมืดนั้น ผมแน่ใจว่าได้เห็นเงาของใครบางคนโผล่มาผมกับพระสนตัดสินใจมานั่งคุยกันต่อจากกุฏิที่ศาลาท้ายวัด บรรยากาศยังคงเงียบสงบ แต่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายลงมากกว่าเดิม พระสนเริ่มเล่าถึงคืนแรกที่ได้ยินเสียงบางอย่างที่ตามมาหลอกหลอน เสียงที่พระสนจำได้แม่นไม่เคยลืม
คืนนั้น อาตมากำลังสวดมนต์ก่อนจะจำวัด จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมาจากนอกหน้าต่าง มันชัดเจนมาก ถึงจะเบาบ้างหนักแน่นบ้าง แต่มันเป็นเสียงของผู้หญิง ตอนแรกอาตมาคิดว่าเป็นเสียงแมวร้อง พอลองฟังดีๆ มันคือเสียงของฟ้า ร้องไห้สะอื้น แล้วก็มีเสียงเคาะที่หน้าต่าง เหมือนนิ้วมือค่อยๆเคาะดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงทุบประตู
ฮะ แล้วพระสนเปิดหน้าต่างดูหรือเปล่าครับ พระสนส่ายหน้าช้าๆสีหน้าเคร่งเครียดน้ำตาเริ่มคลอ ผมไม่เคยเห็นเพื่อนที่เคยเข้มแข็งอ่อนแอขนาดนี้มาก่อน
อาตมาไม่กล้า แต่อาตมารู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ตรงนั้นทั้งคืน อาตมารู้สึกได้ จนกระทั่งได้ยินเสียงไก่ขัน เธอถึงจากไป แต่คืนต่อมาเธอก็กลับมาอีกทุกคืน แม้แต่ในตอนที่อาตมาอยู่ในวัดแบบนี้
ภาพรอยยิ้มสดใสของฟ้าในความทรงจำของผมเริ่มเลือนหายแทนที่ด้วยภาพที่พระสนเล่า ภาพของวิญญาณที่ยืนรอคอยอยู่หลังหน้าต่างในตอนกลางคืน บางทีความรักที่มากเกินไป อาจกลายเป็นพันธนาการที่เชื่อมโยงผู้คนไว้ด้วยกัน แม้กระทั่งหลังความตาย ผมนั่งฟังพระสนอย่างตั้งใจจนเวลาผ่านเลยไปนานเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนัก แต่ที่รู้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงอย่างชัดเจน ราวกับธรรมชาติกำลังจะเป็นใจให้เรื่องเล่าอันน่าสะพรึงกลัวนี้ถูกเปิดเผย เสียงของพระสนสั่นเครือขึ้นเรื่อยๆขณะที่เล่าถึงคืนที่สองคืนที่พระสนได้มีโอกาสเห็นฟ้าชัดเจนที่สุด มากกว่าครั้งไหนๆที่เคยโดนหลอกหลอนมา
คืนที่สองที่อาตมาจำวัดที่วัด เธอไม่ได้แค่ยืนอยู่ที่หน้าต่าง แต่เธอค่อยๆเปิดบานหน้าต่างช้าๆ ค่อยๆปีนและคลืบคลานเข้ามา ก่อนจะเข้ามาเดินวนรอบกุฏิ เสียงร้องสะอื้นดังชัดเจน แม้แต่ใบหน้าที่อาตมาเห็น มันเป็นน้ำตาเลือด น่ากลัวเหลือเกินโยมเพื่อน
พระสน แน่ใจหรือครับว่า
อาตมาเห็นหน้าเธอชัดเจน ใบหน้าที่เคยสวยตอนนี้ซีดขาวเหมือนกระดาษ ดวงตาของเธอนั้นแดงก่ำ น้ำตาเลือดไหลไม่หยุด แต่ที่ชวนให้อาตมาผวาจนแทบฉี่รดตัวเองคือ สีหน้าที่เปลี่ยนไปจากเศร้ามาเป็นยิ้ม ยิ้มที่สยองจนอาตมาขวัญกระเจิง แล้วเธอก็พูด เสียงของเธอมันแหบแห้ง ทำไมคะ ทำไมถึงทิ้งหนู หนูรักพี่มากนะ รักมากจนยอมตาย อาตมาทนไม่ไหวแล้วโยมเพื่อน
หลังฝนซาอากาศเย็นลงยิ่งกว่าเดิมพระสนเล่าถึงคืนที่3ที่บอกว่าน่ากลัวไม่แพ้กับคืนที่2หรือว่าอาจจะน่ากลัวมากกว่าด้วยซ้ำ คืนที่3วิญญาณฟ้าไม่ได้แค่เดินภายในกุฏิแต่กลับทำปรากฏการณ์ที่ทำให้แน่ชัดว่า ฟ้าเป็นผีหรือวิญญาณที่กำลังตามหลอกหลอนพระสนอยู่จริงๆ
เมื่อคืนที่อาตมาทนไม่ไหวจนต้องโทรหาโยมเพื่อนกลางดึก เพราะในตอนที่อาตมากำลังสวดมนต์อยู่ จู่ๆก็ได้กลิ่นน้ำหอม กลิ่นที่ฟ้าชอบใช้ แล้วร่างของฟ้าก็ปรากฏวนเวียนอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ ฟ้ามาในรูปแบบที่สยองมาก เขาพุ่งเข้ามาหาอาตมา จนอาตมาเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่าร้องออกไปเสียงดังแค่ไหน แล้วในตอนที่อาตมาลืมตาขึ้นอีกครั้ง สัมผัสเย็นของร่างกายก็เกิดขึ้น พร้อมกับคำพูดที่ชวนให้อาตมาขนพองสยองเกล้าอย่างที่สุด พี่สน หนูคิดถึงพี่ ทำไมพี่ถึงทิ้งหนูไป หนูทำทุกอย่างเพื่อพี่นะ ทุกอย่างจริงๆ
แล้วพระสนทำยังไงครับ
อาตมาทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่นั่งนิ่งตัวแข็งไปหมด แล้วเธอก็กระซิบข้างหูอาตมาว่า เรารักกันตลอดไปนะคะ ชาตินี้และชาติหน้า
หลังจากพระสนเล่าเรื่องทุกอย่างจบ แสงสุดท้ายของวันก็กำลังจะหมดลงพอดี ผมพยุงพระสนที่อ่อนเพลียกลับเข้ากุฏิ ความมืดค่อยๆกระจายทั่วผืนฟ้ามาพร้อมกับความหวาดกลัวที่คุ้นเคย แต่คืนนี้พระสนบอกกับผมว่ารู้สึกสงบลงบ้างเพราะได้ปลดปล่อยบางสิ่งที่อัดอั้นออกไป หรืออาจเพราะพระสนรู้ว่า ไม่ต้องเผชิญกับความน่ากลัวนี้เพียงลำพังอีกต่อไป
วันนี้อาตมารู้สึกว่า เธออยู่ใกล้กว่าทุกวัน เธอมาแล้ว
ผมพาพระสนกลับไปพักที่กุฏิได้แค่ไม่นาน แม้ท่าทางของท่านจะอิดโรย แต่เมื่อสัมผัสได้ถึงวิญญาณของฟ้า พระสนก็ชี้ให้ผมดู จนผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อในสายตาว่าได้เห็นผีหรือวิญญาณจริงๆ และวิญญาณของฟ้าน่ากลัวเหมือนกับที่พระสนเล่าไม่มีผิดเพี้ยนไปเลยสักนิดครับ พระสนลูกอยู่ไม่ได้แล้วหลอกแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้ว ผมสะดุ้งโหยงหัวใจแทบวายได้กลิ่นน้ำหอมที่พระสนเคยพูดถึงฉุนลอยมาผสมกับกลิ่นเน่าเหม็นสติผมเกือบกระเจิงแต่ก็ต้องตั้งไว้ให้มั่น ผมรีบลุกขึ้นดึงและประคองพระสนให้ออกไปจากกุฏิ ก่อนที่จะโดนหลอกหลอนหนักไปมากกว่านี้
พี่สน หนูมาหาพี่แล้วค่ะ เรารักกันไม่ใช่เหรอคะ รักกันชั่วนิรันดร์
สุดท้ายทางที่ผมคิดช่วยพระสนนั้นก็คือ การหาหมอผีมาจัดการปิดตาไม่ให้พระสนเห็นวิญญาณของฟ้าอีกต่อไป แม้จะรู้ดีแก่ใจว่าการพาพระมาทำอะไรแบบนี้อาจจะเป็นการปาราชิกและผิดวินัยของสงฆ์ แต่ผมเองก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะรักษาชีวิตของเพื่อนรักเอาไว้ ไม่ว่าในตอนนี้เพื่อนของผมจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม
กูดูออกตั้งแต่แรกเห็น ที่ท่านบวชมา ไม่ใช่เพราะศรัทธา แต่เพราะหนีบางสิ่ง บางสิ่งที่ติดตามแม้กระทั่งในผ้าเหลือง มันอาฆาต มันผูกจอง มันรัก มันอยากจะครอบครองแม้ตัวของมันจะตายแล้ว
ช่วยพระสนหน่อยนะครับไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆถ้าไม่ได้พึ่งพ่อหมอ
กูจะทำพิธีปิดตา ไม่ให้มองเห็นวิญญาณ แต่ไม่รับประกันหรอกนะว่า มันยังจะสัมผัสได้หรือไม่ได้ แล้วก็ไม่รับรองว่าจะหยุดการติดตามของมัน
หมอผีจ้องมองตรงไปที่พระสนราวกับมองทะลุถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ คำพูดของหมอผีถูกต้องทุกอย่างทำเอาผมอึ้งไปไม่เป็นก่อนที่พิธีปิดตาจะเริ่มขึ้น ท่ามกลางควันธูปหนาทึบ เสียงสวดของหมอผีดังก้องแทนที่ความเงียบก่อนหน้านี้ ผมรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่หนักอึ้ง แล้วจู่ๆหมอผีก็หยุดชะงักใบหน้าซีดเผือกเหงื่อซึมที่หน้าผาก ก่อนจะลุกขึ้นและถอยหลังเล็กน้อย
นี่มัน ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา มันเป็นกรรมเก่าที่ผูกพันกันหนักหนา พิธีเสร็จมึงรีบพาพระท่านไปรดน้ำมนต์ด้วย
หลังจากที่ทนทำพิธีปิดตาจนผ่านพ้นมาได้ ผมก็พาพระสนกลับมาที่วัด ดูเหมือนว่าสภาพของพระสนในตอนนี้อาการจะไม่ดีเท่าไหร่นักผมถามย้ำออกไปด้วยความเป็นห่วง ถึงแม้จะเริ่มเชื่อเรื่องผีหรือวิญญาณที่พระสนเจอมา แต่ก็ยังเชื่อว่าการรักษาทางการแพทย์ก็คงช่วยให้ร่างกายของพระสนดีขึ้นได้ พระสน แน่ใจนะว่าจะให้ผมจอดส่งตรงนี้นะครับ ผมพาพระสนไปส่งที่กุฏิได้นะครับ
ขอบใจโยมเพื่อนมาก แค่มาหาและรับฟังอาตมา ทั้งยังช่วยพาไปหาคนช่วยให้มองไม่เห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็น แค่นี้ก็เป็นคุณมากพอแล้ว
พระสน ผมจะรีบมาหาพรุ่งนี้แล้วคุยกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสกันว่าจะทำอะไรต่อได้บ้าง คืนนี้ถ้าไม่ไหวไปนอนกับพระรูปอื่นได้หรือเปล่าครับ
โยมเพื่อน ดีกับอาตมาเสมอมาจริงๆ ขอบใจโยมเพื่อนจริงๆที่มาหาอาตมาในวันนี้ ดึกแล้วโยมรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ อาตมาขอตัวกลับกุฏิก่อนนะ
พรุ่งนี้ผมจะรีบมาหาตั้งแต่เช้านะครับ ในคืนเดียวกันคืนนั้น เด็กวัดที่ชื่อน้อยได้พบกับภาพที่จะติดตาเขาไปชั่วชีวิต น้อยเล่าให้ผมฟังว่าคืนนั้นดึกมากแล้ว และคิดว่าใกล้จะรุ่งสาง น้อยเกิดปวดเข้าห้องน้ำเลยลุกขึ้นมาเดินผ่านลานวัดไป และเห็นไกลๆว่ากุฏิของพระสนยังไม่ดับตะเกียง แถมพระสนก็ยังมายืนอยู่ที่บริเวณหน้าต่าง เหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่าง จะด้วยความอยากรู้หรือสงสัยก็คงใช่ น้อยเลยตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้กุฏิของพระสน และเรียกขานพระสน แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา
หลวงพี่สนครับ ยังไม่นอนอีกเหรอครับ หรือว่าตื่นเตรียมจะออกบิณฑบาตแล้ว ตอนนี้เพิ่งจะตี 4กว่าๆเองนะครับ
หลังจากที่เรียกพระสน น้อยก็ยืนมองอยู่ชั่วครู่ ร่างในผ้าเหลืองยังคงยืนนิ่งไม่ขยับไม่ตอบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านจีวรที่ไหวเบาๆน้อยรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างขนเริ่มลุกชันไปทั้งตัว ร่างนั้นค่อยๆหันมา น้อยก็ต้องสะดุ้งด้วยความตกใจ ใบหน้าของพระสนซีดขาวดวงตาลึกโบไร้แววชีวิต ริมฝีปากเขียวคล้ำ เสียงตะเกียงแตกปลุกให้พระลูกวัดที่พักอยู่กุฏิใกล้เคียงตื่นขึ้น และรีบออกมาดูเหตุการณ์แต่เมื่อวิ่งมาถึง กลับพบเพียงความมืดและความเงียบประตูกุฏิพระสนปิดสนิทไม่มีร่องรอยว่าเคยมีใครยืนอยู่ตรงระเบียงอย่างที่น้อยบอก จนกระทั่งพระลูกวัดท่านตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป
หลวงพี่หลวงพี่สน หลวงพี่สนทำใจดีๆไว้ก่อน
แต่ทุกอย่างมันสายเกินไปเสียแล้ว ร่างของพระสนห้อยอยู่กับคานกุฏิ บนหมอนสวดมนต์มีจดหมายวางอยู่ จดหมายที่จะเปิดเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวทั้งหมด ความจริงที่อธิบายว่า ทำไมวิญญาณของฟ้าถึงได้ตามหลอกหลอนไม่เลิก ถึงจะทำพิธีปิดตาไปก็ไม่ช่วยอะไร เพราะในคืนเดียวกันนั้นมันคงถึงที่สุดของพระสนแล้ว พระสนตัดสินใจจากไปอย่างไม่มีวันกลับมา ผมเสียใจที่ไม่สามารถช่วยพระสนไว้ได้ ถ้าผมอยู่ตรงนั้นคงห้ามไม่ให้พระสนจบชีวิตตัวเองได้ แต่จะให้พูดกันตรงๆและตามความจริง มันก็คงต้องแล้วแต่กรรมของใครที่จะกระทำ ในงานฌาปนกิจของพระสน ฟ้าหมองและครึ้มเหมือนฝนจะตกตลอดเวลา ราวกับธรรมชาติกำลังไว้อาลัยให้กับความรักที่น่าผิดหวัง ผมนั่งอยู่แถวหน้า มือถือจดหมายฉบับสุดท้ายที่พระสนทิ้งเอาไว้ ในจดหมายสนเล่าว่าเขาหลงรักฟ้ามากเกินไป จนยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ฟ้ามาครอบครอง รวมถึงการทำเสน่ห์ยาแฝด เขาแอบเอาเส้นผมของฟ้าไปทำพิธี หวังให้เธอหลงรักเขาตลอดไป แต่ฟ้ารู้ความจริงเข้า ด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น จึงทำพิธีตอบโต้พิธีกรรมที่แรงกว่า รุนแรงกว่า จนนำไปสู่ความตายของเธอเอง 5 ปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นั้น แต่ภาพของสนและฟ้ายังคงชัดเจนในความทรงจำของผม บางครั้งผมก็นั่งคิดว่า ถ้าวันนั้นสนไม่เลือกใช้ไสยศาสตร์ปล่อยให้ความรักดำเนินไปตามธรรมชาติ ทุกอย่างอาจจะจบลงต่างออกไป แต่เมื่อเขาเลือกที่จะบังคับหัวใจของคนอื่น ทุกอย่างก็เริ่มผิดเพี้ยนไปตั้งแต่วินาทีนั้น ไสยศาสตร์อาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ เราไม่มีทางบังคับให้ใครมารักเราได้จริงๆ จุดเริ่มต้นของความรักมันสำคัญเหลือเกิน ถ้าเริ่มต้นด้วยการหลอกลวง สุดท้ายก็ต้องจบด้วยความหลอกลวง ถ้าเริ่มด้วยเงิน ก็จบด้วยเงิน แต่ถ้าเริ่มด้วยความรักที่บริสุทธิ์ แม้วันหนึ่ง ความรักนั้นอาจจบลง อย่างน้อยก็จบลงด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความแค้น บางทีการไม่มีใครอาจจะดีกว่าการพยายามบังคับให้ใครสักคนมารักเรา ความโดดเดี่ยวอาจจะเจ็บปวด แต่มันก็ยังดีกว่าความรักที่เกิดจากเล่ห์กลหรือมนต์ดำ เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักที่แท้จริงต้องเกิดจากความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การผูกมัด บางครั้ง เรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่เรื่องผีสางหรือวิญญาณ แต่เป็นเรื่องของหัวใจมนุษย์ที่ยอมทำทุกอย่าง เพื่อความรัก แม้ว่าสิ่งนั้นจะผิดก็ตาม